ในวินาทีนั้น ตอนที่พวกเรากำลังสนุก ก็ปรากฏว่า ลูกน้องคนที่หยิบเหล็กขึ้นมา มันก็ร้องเฮ้ยออกมาเสียงดัง ก่อนที่จะส่งเหล็กมาให้ผม แล้วก็บอกให้ผมดู ก่อนที่ลูกน้องจะพูดขึ้นมาว่า
พี่ พี่ นี่มันชื่อผม
ผมขนลุกวาบเลยครับ และเมื่อมองที่เหล็กอันนั้น คือเป็นเหล็กที่เหมือนกับว่า มันเป็นเหล็กแบนๆ เหมือนกับเหล็กแหนบรถยนต์ และเมื่อผมมองไป ผมก็เห็นว่าที่ปลายด้านหนึ่ง มันมีชื่อของผมเขียนอยู่ มีทั้งชื่อจริงแล้วก็นามสกุล ผมก็เลยรีบเดินไป หยิบเหล็กอันที่เหลือขึ้นมาดู แล้วก็ได้เห็นว่า เหล็กที่เหลืออีก5อันนั้น มันก็มีชื่อของลูกน้อง ไม่ต่างจากชื่อของผม และเมื่อมาถึงจุดนั้น ลูกน้องทุกคนก็กลัวกันมาก ซึ่งตัวของผมเอง ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าแม้จะรู้สึกขนลุก แต่ผมแทบไม่รู้สึกกลัว แต่กลับรู้สึกโกรธมากกว่า คือไม่ว่าเขาจะทำอะไร แต่มันคือการเล่นไม่ซื่อ เล่นสิ่งที่ไม่ควรเล่นแบบนี้ ในวันนั้น ผมเลยบอกกับลูกน้องว่า เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดกันสักวันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปทำบุญ ไปหาวัดที่ดีกว่านี้ ก็เลยทำให้ลูกน้องสบายใจ แล้วในวันนั้น ลูกน้องที่กลับทางเดียวกัน ก็นั่งรถของผมมา ส่วนที่เหลืออีกบางคน ก็ขี่รถของตัวเอง แยกย้ายกลับไปอีกทาง จนเมื่อเวลาผ่านไปถึงเช้าอีกวัน ผมก็ขับรถกระบะไปรับ ตามห้องที่ลูกน้องเช่าอยู่ เมื่อไปถึง มีลูกน้องบางคนที่เป็นต่างด้าว ผมก็บอกกับลูกน้องว่า ถ้าไม่อยากไป นับถือคนละศาสนากัน ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ แต่ทว่าในวันนั้น ลูกน้องก็ไปด้วยกันหมด ไปทำเพื่อความสบายใจ วันนั้นก็จบไป จนมาถึงเช้าอีกวัน ที่พวกเรามาทำงานตามปกติ แล้วผมก็พบว่า ถึงช่วงสายในวันนั้น ลูกน้องก็ยังมากันไม่ครบ คือขาดหายไป2 คน แล้วเป็น2 คนที่เก่งมาก ได้ค่าแรงมากกว่าคนอื่น แทบจะไม่เคยขาดงานเลยสักครั้ง และเมื่อเป็นแบบนั้น ผมก็คิดว่าลูกน้องป่วย ก็เลยไม่ได้โทรตาม รวมทั้งคิดอีกว่า ถ้าพรุ่งนี้หายดีแล้ว เดี๋ยวก็คงมาทำงาน จนเวลาผ่านไป2 วัน ผมก็เริ่มรู้สึกเอะใจ ว่าลูกน้องเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยเริ่มโทรหา แต่โทรไปก็ไม่รับ แล้วก็เหมือนกันทั้งสองคน ทำให้ในเช้าวันที่3ผมก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าวันนี้ยังไม่มา แล้วโทรหาไม่รับ ผมจะลองขับรถไปดูที่ห้อง จนเมื่อถึงในเช้าวันที่3ที่ผมมั่นใจแล้วว่า ลูกน้องน่าจะไม่มาอีกแล้ว ผมก็เลยชวนลูกน้องคนหนึ่ง ขับรถไปดูสองคนนั้นด้วยกัน แล้วในสายวันนั้น ผมก็ขับรถออกไป และเมื่อไปถึงห้องเช่า ผมก็เดินไปเคาะหน้าห้อง แต่ประตูห้องกลับล็อก เคาะเท่าไหร่ก็ไม่เปิด เหมือนกับว่าไม่มีคน ไม่มีใครอยู่ในห้องทั้งนั้น ตอนนั้นผมเลยเดินไปดูอีกห้อง ซึ่งเป็นห้องของลูกน้องอีกคน คือเป็นห้องเล็กๆนี่แหละครับ ค่าเช่าเดือนละไม่ถึงพัน และเมื่อเดินไปถึง ทุกอย่างก็คล้ายๆกันครับ มีรองเท้าวางอยู่หน้าห้อง แต่เคาะแล้วไม่มีคนเปิด เหมือนกับห้องไม่มีคนอยู่ ผมรู้สึกงงมาก ใจคอไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก เลยพยายามหาเบอร์ตามเสา แล้วโทรไปหาเจ้าของห้องเช่า จนในเวลาไม่นาน เจ้าของห้องเช่าก็ขี่รถมา ผมก็เลยบอกกับเขาว่า ผมเป็นเจ้านายของทั้งสองคน แล้วผมรู้สึกไม่สบายใจ ก็เลยอยากให้เขาลองเปิดห้อง เข้าไปดูลูกน้องให้ผมหน่อย ตอนนั้นก็ไม่อะไรมากครับ คือเขาเคยเห็นผมอยู่แล้ว เขาก็เลยหากุญแจ แล้วก็ไขห้องให้กับผม และเพียงเท่านั้นเลยครับ ทันทีที่ประตูห้องถูกเปิด เจ้าของก็ถึงกับหน้าถอดสี แล้วก็ถอยหลังออกมาอ้วกทันที และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมได้เห็นว่าลูกน้อง นอนหงายอยู่บนที่นอน มือเท้ามีอาการหงิกเกร็ง ตาเหลือกมองขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไม่มีลมหายใจอีกแล้ว ใช่แล้วครับ ลูกน้องคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว จนเริ่มส่งกลิ่นเหม็นอ่อนๆ เป็นกลิ่นที่เหม็นติดจมูกมาก แล้วหลังจากนั้น ผมก็เลยบอกเจ้าของห้องเช่าว่า ช่วยไปเปิดอีกห้องให้ผมหน่อย แต่เขาก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยส่งกุญแจให้ผม บอกให้ผมเดินไปเปิดเอง ผมก็รับกุญแจมา แล้วก็เดินไปครับ คือห้องอยู่ไม่ไกลกันมาก และเมื่อผมเดินไปถึง ผมก็ไขเข้าห้องไปทันที แล้วสิ่งที่เห็นหลังจากนั้น ผมเห็นลูกน้องคนที่สอง เท้าลอยจากพื้นขึ้นมาศอกหนึ่ง มีเชือกไนล่อนพันอยู่ที่คอ แล้วตัวของลูกน้องคนนั้น ก็ห้อยอยู่กับเหล็กดัดด้านบน ผมช็อกเลยครับ ตั้งสติแทบไม่อยู่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกน้องมาตายถึง2 คน แล้วเมื่อเห็นท่าไม่ดี ผมเลยโทรไปหาลูกน้องที่อยู่หน้างาน บอกว่ามีคนตายแล้ว ให้รีบหนีออกมากันก่อน แต่เมื่อโทรไปตอนนั้น ลูกน้องคนที่รับสายก็บอกว่า อยากให้เข้าไปช่วยดูหน่อย เพราะลูกน้องคิดว่าใช่ แล้วสิ่งนี้แหละ ที่ทำให้2 คนนั้นต้องตาย หลังจากนั้น เมื่อแจ้งตำรวจ แจ้งมูลนิธิเสร็จ ผมเลยรีบขับรถกลับไปหน้างาน และเมื่อไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า ลูกน้องยังนั่งรออยู่กันหมด ก่อนที่ลูกน้องคนหนึ่ง จะหยิบเหล็กที่เคยถอดมาให้ผมดู แล้วผมก็ได้เห็นว่า เหล็กทั้ง6 ท่อนนั้น ที่ถอนขึ้นมาเมื่อ3 วันก่อน แล้วมีชื่อของคนหลายคน พวกเราก็พบว่า ชื่อของ6 คนที่ถูกถอนขึ้นมานั้น ปลอดภัยหมดทุกคน แล้วอะไรทราบไหมครับ พอหลังจากนั้น พวกเราช่วยกันถอนอีก2 อันที่เหลือ ที่ถูกปักอยู่หลังบ้าน ก็ปรากฏว่า เหล็กอีก2 อันที่เหลือ มีชื่ออีก2 คนเขียนอยู่ แล้วก็เป็นคนที่ตายทั้ง2 คน ผมสุดเลยครับ แล้วเมื่อพิจารณาดีๆ คือนั่นก็หมายความว่า เหล็กที่ปักอยู่ทั้งหมด8 อัน คือครบจำนวนผมกับลูกน้องพอดี ที่มีอยู่กันทั้งหมด8 คน คือเขาน่าจะปักหมุด มาทำของใส่พวกเรา8 คน มาเขียนชื่อให้พวกเราตาย ติดอยู่กับเหล็กคนละอัน แล้วก็ทำเหมือนกับว่า เขายังใจดี ให้โอกาสพวกเรา ชื่อไหนถูกขุดขึ้นมา คนนั้นก็จะรอด แล้วคนไหนที่ยังฝังอยู่ คนนั้นก็จะตาย เลยทำให้กลายเป็นว่า พวกเราทั้ง6 คนเหลือรอด ส่วนอีก2 คน ที่มีชื่อติดอยู่กับเหล็ก แล้วยังฝังอยู่หลังบ้าน ก็เลยเสียชีวิตไป จากสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้ผมโกรธมาก จนเดินเข้าไปในวัด แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าผมเศร้าไม่ถึงใครเลย เพราะทุกอย่างมีคนดูแล พร้อมที่จะจัดการผมหมด จนผมทำอะไรไม่ได้ รวมทั้งโสบอกว่า ให้ผมไปเถอะ เพราะผมทำอะไรไม่ได้หรอก สุดท้ายหลังจากนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ต้องเก็บข้าวของออกมา แล้วก็เลิกทำงานนั้น ซึ่งตอนที่ออกมา ผมก็เอาเหล็กผู้นั้นออกมาด้วย และคุณผู้ฟังครับ เมื่อมานั่งดูดีๆ ถามช่างคนอื่นที่รู้จักกัน ทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่า เหล็กทั้ง8ท่อนนั้น มันเหมือนกับเหล็ก ที่มาจากรถเข็นโลงศพ ที่เขาใช้แห่รอบเมรุ ก่อนที่จะเผาศพคน คือสิ่งเหล่านั้น คงเป็นของในพิธีกรรม ที่อยู่ในตำราของพวกเขา ในการที่จะกระทำบางอย่าง เพื่อเอาชีวิตของพวกผมไป หลังจากนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้จะสู้กับพวกเขาอย่างไร แล้วก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้ว ทำไมเขาถึงไม่ยอมให้สร้าง ทั้งที่เจ้าของที่ มีโฉนดที่ดินอย่างถูกต้อง แล้วก็สร้างอยู่ในที่ของตัวเอง จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมยอมรับเลยครับ ว่าผมยังแค้นอยู่มาก นึกถึงทีไรก็เจ็บใจ แล้วถ้าวันนั้น ผมถอนขึ้นมาทั้งหมด8ท่อน ลูกน้องก็คงไม่ตายสักคน หรือถ้าคิดในอีกแง่ ถ้าในวันนั้น พวกเราไม่ถอนขึ้นมาเลย พวกเราทั้งหมด8คน จะต้องตายทั้งหมดใช่หรือไม่